บักพริก บ้านเฮา
บักคิก
ครับบักพริก
นี่เบียร์มันมาดินี่
ปลูกเอามาปลูกเพิ่นให้มาผมเลยปลูกบักพริก
อ๋อนี่บักคิก โอ้ยมันแรงมันแห้งมันแรงนะ
มันแห้งมันแล้งเขาฉีดได้ซ้ำนี่ก็ถือว่านั่นแล้วจะว่าดอก
<laughs> มันแห้งมันแรง
แม่ครับที่แรกมันก็เข็มนี่ครับ
อ๋อ โอ้ดีแต่ว่าการรอบๆข้างมันเป็นเกลือไปเลย
ครับด่านนี่เบิ่งบ่ได้เลยครับ
ได้นะ นี่บักขามเทศ เทศบ้านเฮา
นี่แต่นั้นผมก็
อันนี้ต้นทูบ
อันนี้ทูบครับ
ทูบเอาไว้เฮ็ดหยังอันนี้ทูบ
บ่ได้ทำไรครับ
อ๋อ บ่มีประโยชน์ปานใด ต้นทูบ
ตัดได้
โอ้สวนไปฮอดพุ่น
เฮ็ดได้
อ่า อ่า มันอยู่ที่ดินนะดินมันเข้ม
รดน้ำแล้วครับถ้าน้ำ
อันนี้ทั้งดินทั้งน้ำพอๆกัน
ครับเพราะว่า แต่น้ำหน้าผาเนี่ยมันบ่เป็น
อ่า
มีแต่ตาดีๆ
อืม
ที่นี่ผมก็จงไว้ให้ว่าไว้
อืม โอ้ดีแล้วดีแล้ว นี่ใช้ชีวิตสบายๆ เออ เอาหัวก็สวนไปยังไป
คนเฮาถ้าบ่มีโรคแล้วก็บ่มีหนี้ก็เป็นล้านเป็นเปอร์เซ็นต์
เท่านั้นท่านแล้วนี่
เท่านั้น ตัวนี้ผมจะเอาไว้ถ้า ให้งัวยามมันก็ มันกินหญ้าแล้วก็ ครับ
อ่า
เขาไปธุระเขายาก
หอมไว้นี่
ครับ เขาบอก
อืม มะขามเทศ
ผมเทศนี่เปิดเป็น
เทศ อันนี้ต้นนี่ยังเขียวๆนี่
อัน ที่แคบบ้านเฮา
อ๋อเขาเรียกเอิ้นขี้แฮดนะ
ครับที่แคบตัวบ้านเฮาเอิ้นแต่ว่าที่แคบที่แคบเลยครับ
มันมีประโยชน์ของบ่มี
บัวครับบ่มีประโยชน์เขากับดินเข้มเขาสู้ได้
อ่า เขามักดินเข้ม
ครับ
มีอย่างเดียวในที่เขียว
ครับ นี่แก้วมังกร
โอ้นี่
นี่พื้นที่นาครับ
โอ้แก้วมังกรแก้วมังกร
ครับ อันนี้ มันเลยไปสร้างดินไว้ แล้วหลัง
เลื่อยไปเลยนะ
ผมก็ได้เอาแก้วมังกร มาใส่ก็ขึ้นไป ต้นข้างหนึ่งตรงนั้นบักขามมานั่นบักขามยักษ์ตรงนั้นบักขามยักษ์
มะขามหน่วยใหญ่ๆนะ
ครับบักขามยักษ์ต้นนั้นอยู่หันฟากไปหันนั้นบักขามแดง ลูกสีแดง
หน่วยมันน่ะ
ครับ
เฮา เออเนี่ยนะ
ผมเบิ่งในเน็ตแต่ผมสั่งมาผม
เออเนี่ยนะ
อ้าวดูว่า
อันนี้แม่นหยังอันนี้ต้นกระโดนนี่ต้นหยัง
กุ้ม
อ๋อผักกุ้ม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  ผักกุ้ม
โอ้ย
อันนี้บักกะถิน
ครับกระถินบ้าน
กระถินกระถิน กระถินอันนี้ ไผ่อันนี้
อันนี้เขาเรียกไผ่กิมจูไผ่กิมจู ไผ่ลืมแดงนั่นนะ
เอาไว้กินนอมัน
ครับกินนอน ถ้ามันดูด เพราะรอบไปหน้าเลยว่าต้นขามแดงต้น
อ๋อเขาซื้อของสดเขาย่านมันเน่าเสียมันฮ้อน
เรียน
ซื้ออีหยังอ่ะ
ที่ข้างมันก็โดนแล้วนี่แก้วมังกร
แดงเลยนะมันฮ้อนหลายนะ
ครับโอ้ย
โอ้ยมันก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่
นั่นแหละตัวนั้นเป็นกำลังที่สองหลังเลย
เนี่ยมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองไว้จังซี่ก็ดีเด้ลุงหลายนี่ เฮ็ดบ้านไว้เสร็จแล้วก็มีหนองมีหยัง
เพิ่นก็มาซื้อ
อันนี้ซื้อที่ลุงหลายไปเขาซื้อที่ลุงหลาย
ซื้อครับ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมาอยู่ ขออยู่มันเป็นดินจังซี่เลยซื้อแล้วมันเป็นดินจังซี่แล้วนี่
ไปที่นี่เขาก็หาดินมาถมเอา
ครับหาดินมาถม
ดีเลยได้ติดถนนน้ำเด้ลุงหลายนะ ดีเลยนะ
ถ้าเรียน ของดูแลเนี่ยมัน
ของ
ปลูกบ้านได้อยู่
อ่า
แต่ว่า ร้านข้าง
ก็เลยออกมาอยู่จังซี่ โอ้ดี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 
ปีเท่าไรปี49
อืม
ของกลุ่มของพวกทหารมาขุดให้ สมทบ2,500